ครับ นี่พี่น้อง หลังจากที่เสร็จภารกิจในการทำนา ก็สิกลับบ้านพี่น้อง เอาไปแปลงใหม่ นี่ผ่านร้อนผ่านมรสุมหลายเลยต้น บ่งบอกว่าสายลุยนะ อันนี้ก็คือผลผลิตที่แมงกะไซดำนาคันนี้จัดการเนี่ย นี่นะ แม่นเบิดเลยเนี่ย สุดลูกหูลูกตา ก็คือผลงานไอ้ตัวนี้นะ สายลุย <laughs> บัดนี้มันลงน้ำบ่ได้ไง ลงน้ำบ่ได้ มัน หัวเทียนมันบอด มันลิบลงน้ำนะ เดี๋ยวผมสิไปดัดแปลงให้ลุยขี้ตมได้บัดนี้ ลุยได้ก็เฉพาะน้ำตื้นๆ นะ แต่นี่ผมสิดัดแปลงเฮ็ดให้ลุยน้ำลึกได้ นี่